ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ แปลว่าคุณกำลังมีแผนที่จะพาลูกเล็กไปเที่ยวต่างประเทศ ยิ่งถ้าเป็นครั้งแรกแล้วด้วยเนี่ย เชื่อว่าหลายคนน่าจะกังวลเหมือนที่เราเป็น ทริปนี้เราจะพาลลินไปโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่เหมาะกับการเดินทางสำหรับเด็กเล็ก ลองมาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวยังไง สนุกไหม เหนื่อยไหม
เอ๊ะ
ลลินเก่งที่สุดเลย ใช่ไหม ไม่ร้องสักแอะใช่ไหมอืม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อืม
ใครเก่งต้องมาใช่ และนี่เก่งมาก
อืมนี่ดูอย่างนี้ เป็นไงคะ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเป็นไงคะ เออ นี่เครื่องบิน อ๋อ เครื่องบินใช่ไหม นี่แต่หนูไม่ได้ขึ้นลำนี้นะ หนูขึ้นลำนู้น <laughs> เออ หนูขึ้นอีกลำหนึ่ง แต่สายการบินเดียวกันใช่ไหมคะ วันนี้เราเอากระเป๋ามาฝากที่โรงแรมเฮนะโตเกียว อาซากุสะบาชิ นะครับ ก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันต่อ นะโรงแรมนี้มันเป็นโรงแรมหุ่นยนต์ใช่ไหมก็จะมีหุ่นยนต์เต้นอยู่ข้างหลัง ที่พักอยู่ใกล้ เจ อาร์ Station มากเนี่ย เดี๋ยวกำลังจะเดินไป น่าจะประมาณ ห้าสิบ เมตรได้มั้งเนี่ย เห็นป้าย เจ อาร์ Station อยู่ข้างหลังนี่ นั่นไง อากุสะบาชิ Station ตอนนี้เราอยู่ที่อากาชันฮันโปนะครับ อ่า ร้านที่มันมีของ เอ่อ เครื่องใช้เด็ก ของเล่นเอ่ย ของ เอ่อ เกี่ยวกับเด็กทุกอย่างเลย ตั้งแต่เล็ก เด็กเล็กๆเลย นะครับ อันนี้ลาลินก็พาเดินช้อปปิ้งกันอยู่ อ่า ดูอะไรลูก ดูอะไรลูก อืม พาไปดู โอ้ นี่อะไรคะ อะไรคะ อ๋อ โอ้ เอ้ย นี่เหมือนที่บ้านใช่ไหม คล้ายๆที่บ้านใช่ไหมลูก เหมือนของหนูใช่ไหม อะไรคะ อันนี้เหรอ อืม <laughs> คะเราอยู่ที่ไหนคะ อากาชันฮันโตค่ะ <laughs> ใช่ไหม มีของเด็กเยอะแยะเลย มีของที่หนูชอบเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ อืม มีของเหมือนที่บ้านด้วยใช่ไหมหม่าม้าซื้อไปตั้งเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ แต่ลินไม่ยอมไปไหน ติดแงกอยู่ตรงนี้ครับ กดใหญ่เลย กดตัวเลขใหญ่เลย สาขาที่เรามาตรงนี้ก็จะคือชื่อว่าที่อยู่ติดสถานี คินชิโชนะครับ อ่า ก็อยู่ในเมืองอยู่แถว เอ่อ ที่พักเราชื่อตรงอาซากุสะบาชิ อืม จริงๆ อันนี้มีหลายสาขา แต่อันนี้คือใกล้สุดแล้วสำหรับที่พักเรา เจ้าเหรอคะลูกอันเนี้ย เอาเหรอ ไปบอกมาม่า หนูจะเอาอันนี้ค่ะมาม่า ชุดนี้เหรอ สวยเหรอ สวยเหรอคะ สวยไหม อืม เอาเหรอ อืม อ่า อันปังแมนลูก นั่นก็ใช่ฮะ เหมือนกันเลยใช่ไหม อืม เอาไปไหนล่ะลิน จ่ายตังค์ยังเราอ่ะ ฮะ ฮะ อยู่ไปไหนลูก ไหนอะไรเนี่ยป้าดูสิป้าดูสิ เอาให้ดูดิ โอ้ลายอะไรเนี่ย ลายอะไรเนี่ย อืม รู้จักเหรอคะ รู้จักเหรอคะตัวนี้ อ่ะ วันนี้เข้าวันที่สอง วันนี้เมื่อคืนนารินนอนสลบทั้งคืนเลย แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราจะไป เอ๊ะ บิ๊กกาบู เดี๋ยววันนี้เราจะไป ปูโรแลนด์ ซาริโอปูโรแลนด์กัน อืม เดี๋ยวตามลลินไปดูนะ พร้อมไหมคะลลินพร้อมไหมคะ อืม พร้อมไหม โอ้ ดูมือ
危ないですから、黄色い点字ブロックまでお下がりください。 Your attention, please. The local train bound for Nakano will soon arrive on track number one.
เราเต็งหายไปไหนลูก
For your safety, please stand behind the yellow line.
ฮะ เออเต็งอยู่นู่นเหรอ ช่วงเวลารถแน่นๆก็มองหาตู้ ที่มี Women Only หรือไม่ก็จะมีสัญลักษณ์รถเข็นเด็ก น่าจะเป็นส่วนใหญ่น่าจะเป็นตู้หนึ่ง อาจจะช่วยได้ เดี๋ยวลองดู ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟโอดะคิวนะครับ ตรงชินจูกุ วันนี้เราจะไปซานริโอปูโรแลนด์กัน รอรถสักพักหนึ่งเดี๋ยวได้ไปกันนะครับ ก็ถ้าจะใครจะไปซานริโอปูโรแลนด์เนี่ยต้องมาเปลี่ยนรถไฟที่สถานี ชินจูกุ มันจะมีให้เลือกสองสายคือโอดะคิวกับ ไคโอไลน์นะครับอ่า ตอนนี้ก็ มีคนหมดแรง เติมพลังอยู่ ถึงแล้วสถานีโอดาคิวทามะ station นะครับ อืม โอเค อ่ะ มีเด็กรอ มีเด็กรอจะไปเล่นละ อ่ะ โอ้อะไรชี้อะไรคะลูก ชี้อะไรคะลูก อ่าเดี๋ยวไปดูสิอ๋อ ประตู บันไดลง บันไดลงเป็นคิตตี้ อ๋ออ่า เป็นคิตตี้เป็นซาริโอ แต่เดี๋ยวเราไปลงบันไดเลื่อน อ่าไม่ใช่ลงลิฟต์ ที่ญี่ปุ่นพาลูกมาก็จะโอ๊ยตู้ตู้น้ำตู้น้ำ ตู้น้ำเปล่าวะ
ใช่
อ๋อ ตู้น้ำเป็นคิตตี้ เอ๊ะมีเด็กถ่ายกับคิตตี้เหรอ
เดลิน
นี่ยังไม่ทันเข้าไปข้างในเลย <laughs> เออ
ลิสลิน เข้ามาไหม
อืม เด็กตื่นเต้นหนึ่งอัตรา เอ๊ะอะไรลูกอะไรเออ bye bye อะไร bye bye อะไร ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไรบอกไหมข้างหลังอ่ะ ข้างหลังน่ะ
ปอมปอมปุริ
ปอมปอมปุริอ๋อรู้จักเหรอลูก รู้จักปอมปอมปุริเหรอลูก อ่ะตอนนี้กำลังเดิน พอหลังจากลงที่ station นะครับ ตรงโอดาคิวทามะ station ต้องเดินประมาณเขาบอกประมาณ ห้าร้อย เมตร ตรงเข้ามาสักระยะหนึ่งก็จะเลี้ยวซ้ายก็จะเห็น ปูโรแลนด์อยู่ไกลๆแล้ว ลาลิน
โก้กันเก
หืม
อันนี้
อ่า ปูโรแลนด์นี่ ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก ป้ามาก็ไม่เคยมา นะ อาม่าอยากมาหลายทีแล้ว แต่ตอนนี้ข้ออ้างพอลลินมาด้วยทีนี้สบายเลย เพราะอาป้านี่ไม่อยากมาเท่าไหร่ <laughs> น่ารักเหลือเกิน น่ารักเกินไป ตอนนี้เราถึงหน้าประตูแล้ว ก็วันนี้เราซื้อตั๋วของ เค เค Day มา ใช้ตั๋ว เค เค Day มาเดี๋ยว เอ่อ เข้าไปสแกนก่อน อ่ะ ถึงแล้ว ถึงหน้าโปโลแลนด์แล้ว ปูโร ปูโรแลนด์แล้ว
จะเข้าไปจะเข้าไป
โอ้ พร้อมยังลลินพร้อมยัง เข้าไปยัง เข้าไปยัง
มาแอบมามา
ก่อนเลยขนาดนั้น
เอาไว้ให้ป๊าป๊าดูหน่อย
อ่าคาวาอี้สิคะ เออ เออ ไหนรักกันรักกันก่อนไง ก่อนไง โอ้ โอ้ ลลินกินอะไรคะ อ๋อ ไหนดูซิมันลลินกินอะไรลูก อ๋อ อันนี้อะไร คิตตี้ เดี๋ยวป้าเปิดให้ดู ว้าว อ๋อ อ่ะ อัน อืม ทำอะไรลูก จัดแจง เดี๋ยวรอมาม่าก่อนลูก รอมาม่ากินพร้อมกันลูก รอมาม่ากินพร้อมกัน เฮ้ย ลาลิน มาม่าซื้อของมาเพิ่มแล้วลูก นี่ลาลินมีของใหม่ มีของใหม่ เดี๋ยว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 นี่ลาลินถ่ายกับคิตตี้ ว้าว กินไหมลาลินกินไหม กินเหรอ เออ <laughs> อุ้ย ข้าว ข้าว อ่า ลาลินกินอะไรคะ อิ่มยัง เออ อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะไปดูอะไร เดี๋ยวไปดูอะไรเนี่ย หืม อ่า มาม่าป้อน เอาระวังมาม่าป้อน อืม โอ้โห อร่อยน่าดู อืม นะร้านเขาเรียกอะไรนะตรงนี้ร้าน
Restaurant
restaurant ของ
ดูแล
พูโรแลนด์อยู่ชั้นสี่ ขึ้นมาก็จะมีโซน restaurant มี เอ่อเขาเรียกอะไรมีขายขนมอาหารก็จะมีอยู่ประมาณสามบูธสามสาม สาม shop ให้เลือก อืมก็จะมีสปาเกตตี้มีเป็นเหมือนข้าวแกงกะหรี่ อ่าตอนนี้ก็เป็นโซนในห้องอาหาร ของ Sanrio Puroland เรียกว่า Sanrio Rainbow World Restaurant ครับ ก็จะมีอาหารอยู่ประมาณ สามล็อกให้เลือก
นี่ลินเรียนดูไหมแล้วลิน
คาวาอิ เต้นเด็กน้อยตื่นเต้น ดูอะไรคะลาลีดูอะไรคะอู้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  อืม โอ้ ตื่นเต้นใหญ่เลยอู้ ทำอะไรคะทำอะไรคะ บายบาย บาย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 ลาลินบายบายแล้ว
ทางนี้
ลาลินทางนี้หนึ่งสองสามหันมา
นี่หันไปหนึ่งสองสาม
ไปแล้วเดี๋ยวใครจะไปเล่นเขาเรียกตัวอะไรนะหมาเรียกตัวอะไรนะ
เมโลดี้เมโลดี้
เออเดี๋ยวขึ้นรถรถเมโลดี้
เมโลดี้คุโรมิ
กลัวไหม กลัวไหมกลัวไหม
ไม่ควรนะแล้วลินไม่ควรนะคาวาอี้ทำไงคาวาอี้ทางนี้ลูก
อืม ทางนี้ลูก
หันหามาป้าเออคาวาอี
เออเออ อื้ ม เอออ๋อตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอใช่ไหมลูก
เมโลดี้
อืม
เดี๋ยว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  ใกล้ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้วนะ นั่งเลยนะดีใจไหม ดึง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  เลย
เอ๊ะ
แน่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  เรากำลังจะไปเล่นแล้วนะคะชุบชุบยิ้มสิ
อะไรแล้วเราเนี่ยลูก นารินซื้ออะไรคะ อะไรอ่ะ อืม ไปไหนไปไหน <laughs> ไหนหันมาสิหันมายิ้มสิ ไหนลาลินหันมาดูสิ อ่าคุยกับมันเหรอคุยกับคิตตี้เหรอ มาเที่ยวปูโรแลนด์ได้คิตตี้กลับไป อืม แล้วได้อะไรด้วยได้แป๊บแป๊บจากป้าด้วยใช่ไหมแป๊บแป๊บอยู่ไหนแป๊บแป๊บอยู่ไหน อ๋อเก็บไปแล้ว แต่ป้าไปคีบแป๊บแป๊บมาให้ตอนหนูหลับ รู้ตัวไหม อ๋อมาแล้ว โอ้ รักกันรักกันรักกันโอ้ยดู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 รักเหลือเกินเอ๊ะ มีพาวิเลียนไทยด้วย อืม เห็นไหมลูกแรบบิทแรบบิท
หนูนี่หนูแรบบิทอยู่นู่นตัวใหญ่เลยต้องอุ้ม
อ๋อ อืม
เห็นกระต่ายตัวใหญ่ไหมสวยไหมขนสวยไหม สวยไหมขาวเลยสวยไหม หืม กระต่ายน่ารักไหม นี่หนูหนู หนูขนยาวสวยไหมคะ อืม เห็นไหม เออนี่นี่ตรงนี้นี่วิ่งมาหาแล้วนี่นี่วิ่ง ผมยาวสวยไหมคะ ข้างในก็มีอีกเยอะแยะเลยเห็นไหม เห็นไหมกระต่ายทำไงกระต่ายทำไง
ตัวอะไรกระต่ายทำไง
นิ่ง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 หันให้ป้าดิทำให้ป้าดูดิ
ไหนหันมาหาป้าสิ ไหนละลินกระต่ายเป็นไง
ลลิน ลลินทำกระต่ายให้ป้าดูดิ ติ๊ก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 
เออตัวนี้ใช่ไหมตัวเดียวกันฮะเออ
กระต่ายกระต่าย
เออกระต่าย rabbit rabbit นะ
เหมือนในนั้นไหมเหมือนในนั้นไหม คนเริ่มน้อยละ
อืม
ไว้เข้ามาให้อาหารพอดีเลย
อ่ะไปดูซิลลินไปดูซิ
เขามาให้อาหารพอดีเลย อุ้ย
โอ้โอ้ระวังอืม
sorry นี่กระต่ายกระโดดดึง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 อุ้ยกระโดดใหญ่เลยอ่ะกระต่ายกระโดดใหญ่เลยอ่ะป้าเมื่อกี้เห็นนะ
อืม
นี่นี่ตัวนี้ เห็นว่ากระต่ายตัวใหญ่ไหม กระต่ายกระโดดดึงดึงเลยตัวใหญ่
อืม
นู่นข้างในเห็นไหม
อืม เห็นไหมลินเห็นไหมลูก
นู่นนู่นกระต่ายดึงดึงเขาเอามาแล้วเปิดประตูแล้ว
โน่นเขาให้อาหาร
นี่ เห็นกระต่ายไหมตัวใหญ่ไหม กระต่ายดึงดึงดึงอุ้ยกระโดดดึงดึงเห็นไหม เห็นไหมน่ารักไหม อึกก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 ระดึกกระดึก เห็นไหม นี่นี่
นกอีมู กูดรันเนอร์ เอ๊ะเอออยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงไหน เอออยู่ตรงนู้นเหรอ เป็นไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม โอ้โห เอ๊ะ ใครอยู่ในรถ เดี๋ยวรอมันมาเดี๋ยวรอมันมาลูก
นี่นกอะไรอ่ะอีกาหรือนกอะไรเนี่ย โอ้ยเยอะแยะเลยแล้วเรียนเห็นไหมนกอะไรเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ฮัลโหลดิฮัลโหล เฮ้ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนก
อืม
นกตีสวยไหม ฮัลโหล ฮัลโหล
เห็นไหมลูก
นี่เห็นเชียร์เห็นไหม
อืม
นั่งแล้วเห็นไหม ก็ยัง
กล้ากล้าไหนกล้า กล้ายังไงลูกกล้า ฮะอาปากก้า
พูดพูดพูดเลยอ่ะ
เอามากล้ามันอึดอึอึ
มันเหมือนอื้ออื้ออ่ะ เห็นไหม ไปแล้วเออเสร็จแล้ว
บายบาย อืมอ๋อ ลาลินมาแล้วค่ะ อืม โอ้โหนี่
มันไม่เงยหน้าเลยอ่ะมันกินอยู่
ฮอส
ฮัทฮัท เฮ้ยมาแล้วสีดำมาแล้วลินเห็นไหม
โอ้ยมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วลูกเพื่อนมันมาแล้ว อืม
อื
โอ้ย
ฮิฮิฮิ
หาของกินเหรอมันหาของกินเหรอลูก เห็นไหมคะ ไหน bear ไงลูก bear
แบะ
เออ อันนี้ดูอะไรมาบ้างลูก
มาฮิ
ม้าใช่ไหมฮอ ม้า horse
ฮิ ฮิ
rabbit อะ rabbit rabbit ดูมาแล้ว rabbit ทำไงสองมือสองมือ rabbit สองมือ อืม
ดึงดึงดึง
ตายแต่วันนี้หนูอดดู
นี่นี่อะไรนี่อะไร
อืม
นี่อะไรพี่หมู
พริกพริก ว้า
ฮะ
ไปดู
อุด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 
ไปดูอะไรต่อดีลูก
มันนี่ไม่เจอเพนด้าเลย
อืม แพนด้าคนเยอะมาก
ไม่เจอหมีขาวด้วย
แพนด้าคนเยอะมาก polar bear ก็ไม่มี ได้เจอแต่หมี
เพนกวินเพนกวิน
ได้เจอแต่พี่หมี
ไปดูเพนกวินไหม
พี่หมีตัวสีน้ำตาลใช่ไหม
เพนกวินไหม
ไปไหมไปไปเดี๋ยวไปไปดูเพนกวิน
มาไหม ไป เนี่ยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
แพนด้าใครอ่ะแพนด้าใคร
เพนด้าของลลินลลินกอดเพนด้าดิ
อืม
เออ
เออ
ลลิน
อืม
วันนี้ลลินพาเพนด้าไปไหน
อืม
โอ้
อื
โหจะให้เก็บไว้ตรงนี้เหรอ
ม อืม
ไม่พาเพนด้าไปดูเหรอ
ไปไปดูอย่างอื่นต่อแล้วลูกไป
ไป
อืม
ไป <laughs> ขำอะไรลูก ขำอะไร
อ่า
ขำอะไร
ดูอะไรลูกดูอะไรขำอะไรน่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อ่าคืนเคงคืนเคง
เนี่ยเนี่ยตัวอะไร มีไหม เพนด้าก็สั้นลงนะเนี่ย
อืม
จะดูไหม เพนด้ามันสั้นลงนะ
เขาเขาปิดแล้ว
ฮะ
เขาปิดไม่ให้เข้าไปแล้วไง
อ๋อเหรอ
เออ เออดูคนดูแพนด้า
นี่ดูนกสีแดงๆเห็นไหม นารินเห็นไหม เห็นนกไหมโอ้
ฟลามิงโก้ลูกฟลามิงโก้ นกฟลามิงโก้ รู้จักไหม
ไงคะ <laughs> จะลงไหม
หนูก็บินได้เออ
นารินเป็นฟลามิงโก้
เออฟลามิงโก้ลาลินลาลินบินได้
<laughs> ฮะเดี๋ยวไปดูอื่นต่อนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายฟลามิงโก้ก่อนลูก
ไปไหมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายฟลามิงโก้บา
อืม
ย มีลิน เลดเพนด้า เออ
ฮะ อะไรอะไรลูกนะ ฮะ ฮะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไร
ลินชอบไหม
Red Panda Red Panda ชอบไหมตัวนี้ชอบไหม ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
Red Panda ไหน Panda Panda
แพนด้า
Red Panda
ไหนพูดจีลินเลดเพนด้า นี่
อะไร ไม่ใช่แพนด้านี้คนละแพนด้ากันลูก
หน้ามันเหมือนกันหน้าคล้ายกัน
แต่มันคนละสี
นี่
ไหม อุ้ยใส่ตูดมันใส่ตูด มันใส่ตูดเดินตามกัน อู้ หืม มันไม่อยู่สุขเลยนะวิ่งวิ่งมาแล้ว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 มันเดินมาแล้ว
อีน่ารักไง
มันเดินมาแล้วอุ้ยอุ้ย
น่ารักไงน่ารักไง
อืม
ชอบไหมชอบไหม ชอบไหม
บายบายทำได้บายบาย ไปไปไปมาเร็วไปมาเร็ว ฮะฮะ อืม
ไปไหนไปไหน เออเออเดินทำท่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปไหนคะ โอ้แสบตาแสบตา แสบตาแสบตา
ไหนไปไหนไปไหนโรลิน
<laughs>
อืม
เพนด้าเพนด้า
โอ้โอ้ อ่าแพนด้าลูกแพนด้า อืม
ไปดูร้านดีกว่าอุ่นๆหน่อย
ก็ เสียอย่างเดียวที่สวนสัตว์รอบนี้อาจจะเพราะอากาศหนาวมันจะมี หลายๆจุดปิด อ่าหรือว่าแบบสัตว์ก็เข้าจะจะเข้าไปอยู่ในเอ่อเขาเรียกอะไรไปอยู่ในโซนที่แบบว่า อบอุ่น indoor ก็เลยไม่ได้เห็นออกมาเดินเล่นสักเท่าไหร่ แล้วก็จะมีอย่างแพนด้าคนเยอะมากมันกลายเป็นว่าแพนด้ามีแต่คนรอดูแพนด้าอย่างเดียว
กระต่ายไหม
นะครับก็เลยแบบยากเกินที่จะดู ให้มีเด็กเล็กด้วยก็คงรอไม่ไหว อันนี้จะเป็นโซนของที่ระลึกนะครับก็ใครดูแพนด้าแล้วก็คงอยากได้ ขนาดเรายังไม่ดูก็ซื้อไปแล้วหนึ่งตัว
เจอแก
ตั้งแต่ตอนเข้ามา
ไปด้วยชอบไหม
นั่นไงนั่นไง
ฮะ ไล่อ่อน
นั่นไง เจอเด็กกำลังเล่นอะไรอยู่
ไงหนังสือไง
อ๋อ
แม่งกี่ เอาไหม
อืม อ่าลลิน
นี่ดูดิดูดิ
อ่ะวันนี้เรามาเที่ยวที่อุเอโนะซู นะครับพาลลินมาเจอมาเที่ยวสวนสัตว์ เนาะวันนี้เจออะไรบ้างลลิน
เจอไหมยีราฟ
อ่ะ
ไหนรับดิ รับ
อ่ะ
รับ
เออ
รับรับ
เจอหมีแบะแบะ
แบบ
แบะเออเจอ rabbit ทำไง
แล้วปิดทำท่าแล้วปิดดิดึงดึงดึง
อ่ะ
ไหนดึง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 
เออ
เจออะไรอีก
นะเจออะไรอีก
แพนด้าด้า
อืม
red panda ไหนพูดดิด้า
อืม
ด้า
อืมเจอฮิปโปด้วยใช่ไหมเพนกวิน ก็
ถึงแรก
เออก็วันนี้ก็มาเจอสัตว์ ที่ตัวที่ไม่เคยเห็นแล้วกันที่
เพน
เคยเห็นแต่ในหนังสือพอดียังไม่มีโอกาสพาไปซาฟารีเวิลด์ก็เลยมาเจอสัตว์จริงๆที่ญี่ปุ่นครั้งแรก ก็ เออดีใจลูกเห็นเห็นลลินพัฒนาการแบบมีอย่างเมื่อกี้ยีราฟเงี้ยเออไม่คิดว่าเขาจะพูดได้เขาก็พูดได้นะรับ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 ใช่ไหมลูก
รับ
ตอนเจอหมีก็เบะเบะเบะเออซึ่งก่อนหน้านี้เขาอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหรือไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่ ก็ถือเป็นพัฒนาการที่ดีโอ้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ด้า
นะจริงๆวันนี้ตอนเช้าเนี่ยที่ไม่ได้ถ่ายว่าแดดแรงมากแดดแรงมากก็เลยแบบว่าเออก็เลยเดินพาเดินหลบแดดเลยก่อน
ด้า เล่นดูข้างนี้
นะ
มาเล่นดู
แต่ตอนนี้ช่วงเย็นแล้วนี่พอดีจะปิดแล้ว
ด้า
ก็มาสรุปวันนี้ซะหน่อยว่า พาลลินมาเที่ยวสวนสัตว์อุเอโนะเป็นยังไง อ่ะ โอเค อ่ะไปเราไปกันแล้วบ๊ายบายลลินบ๊ายบายลูกบ๊ายบายส่งจุ๊บด้วย เออ